สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ เมซุงค่ะ
ไม่สูงค่ะ
วันนี้นะคะ พาน้องเพยหอมนะคะ พาพี่เพยหอมมาออกคลิปด้วยกันนะคะ <laughs> ตอนนี้ตัวสูงเท่ากันแล้วนะคะดู <laughs> เอาดีๆดีๆตอนนี้นะคะน้องหอมเองน้องหอมกับเพยหอมแล้วก็พี่พลนะคะ เราย้ายกันมาที่ในตัวเมืองเชียงรายแล้วนะคะ จริงๆน้องหอมกะว่าวันพรุ่งนี้จะพาพี่ทุกคนนะคะไปชมนะคะวิธีนะคะหรือว่าอะไรเนี่ยงานของชนเผ่าอาขากันอีกเช่นเคย แล้วก็จะใส่ชุดไทยใหญ่ไปในงานด้วยนะคะพี่ทุกคนนะคะก็ เอ่อตอนนี้คือน้องหอมเปลี่ยนแผนแล้วนะคะ ที่จริงว่าจะกะว่าจะไปนอนที่นู่นนะคะ แต่ว่า คือที่พักอาศัยนะคะ หรือว่าเรื่องรถอะไรเงี้ยมันไม่มีแล้วก็มันไม่สะดวกมากๆเลยนะคะพี่ทุกคนเนาะน้องหอมจึงอ่าน้องหอมกับครอบครัวนะคะ จึงลงมาในตัวเมืองเลยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือจะไปนอนที่เทิดไทยนะคะ แล้วก็คือที่เทิดไทยก็คือยังไงอะจากวันพรุ่งนี้จะไปเอ่อจากเอ่อพรุ่งนี้เราจะไปในงานอีกอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าสมมติว่าถ้านอนในเทิดไทยนะคะ ก็ไม่มีรถอีกอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนในเมืองที่แบบว่ามีสามล้อตุ๊กๆมีวินมอไซค์มีรถเอ่อรถสองแถวส่งไปมาตลอดอะไรเงี้ยมันไม่มีนะคะ คือพอน้องหอมไปถึงอ่ะมันจะเป็นแต่ป่าภูเขาอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มันรู้สึกว่าไม่สะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องหอมเลยอ่ากับครอบครัวนะคะก็เลยเหมารถจากที่อ่าที่เทิดไทยเนาะที่เทิดไทยแล้วกันนะคะ ก็มาลงมาในตัวเมืองนะคะ หมดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็จากแม่สายมาจากแม่สายไปที่อ่าแม่สลองในนะคะ หรือว่าเทิดไทยนะคะ ก็เหมามาพันกว่าบาทเช่นกันนะคะ เหมารถพี่เขยมานะคะ บอกเลยว่าใน สามพัน กว่าบาทนี้ไม่ได้กินอะไรสักบาทเลย แล้วก็มันไม่ได้เป็นอย่างแผนที่น้องหอมอ่าคิดตั้งไว้นะคะ ก็คือว่าวันพรุ่งนี้จะนำชุดไทยใหญ่แต่งตัวชุดไทยใหญ่เข้าไปในงานนะคะ คือจริงๆอ่ะ มันไม่สะดวกในการที่แบบว่ามันไม่มีรถไม่มีที่เช่าไม่มีห้องพักอะไรอย่างเงี้ยมันยากตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็ในการที่เราจะไปงานไปมาในงานอะไรอย่างเงี้ยมันยากมากเลยนะคะ ก็เลย วันพรุ่งนี้นะคะ งานที่จะจัดวันพรุ่งนี้มันก็เป็นงานจัดแสดงเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ น้องหอมจึงเลือก ลงมาในตัวเมือง กระทันหันเลยนะนะคะ มาช่วงยามเย็นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าจะสองทุ่มแล้วนะคะ น้องหอมก็เพิ่งมาถึงในตัวเมืองนะคะ เพราะว่าเหมารถจากที่นู่นมานะคะ ใช้เวลาไกลพอสมควรนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ แค่ค่าเหมารถไปอย่างเดียวนะคะค่าเหมารถไป สามพัน กว่าบาทไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ วางแผนไว้นะคะ มาวันนี้นี่คือกะว่าจะมาแค่สองวันนะคะ มีทุนงบประมาณมา ห้าพัน กว่าบาท หมดไป สามพัน กว่าบาทแล้วค่ารถนะคะ วันนี้ก็คือคืนนี้ก็คือนอนในตัวเมืองไปแล้วกันนะคะ เช่าห้อง ห้องเนาะห้องนอนนะคะ มาห้องนอนคือเอาห้องพัดลมนะคะเดี๋ยว ห้องนี้คือราคาสาม ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดูมันก็คือไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้แหละ คือทางเข้าก็อยู่ด้านหลังของพี่พลเลยนะคะ พอเข้าแบบก็เตียงนอนมีห้องน้ำแค่นี้เองนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ถ้าห้องแอร์นี่คือสามห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตอนนี้งบของเราก็เหลือประมาณพันกว่าบาทเองนะคะ พอไม่พอที่จะแบบว่าอยู่ต่อได้แล้วนะคะ ทีแรกคือน้องหอมคิดว่ามันไม่น่าจะหมดเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยมาเชียงรายแล้วก็นั่งรถตู้มานะคะ ก็คือ อ่าห้าสิบห้าสิบกว่าบาทหรือหกสิบประมาณนี้แหละนะคะ คือมาถึงในตัวเมืองเชียงรายเลยนะคะ น้องหอมก็คิดว่าถ้าเราไปที่เที่ยวไทยมันก็อาจจะไม่แพง แล้วก็จากนู่นก็อาจจะมีรถลงมาในตัวเมือง ก็คิดว่าแค่ไม่กี่บาทอะไรเงี้ย แต่จริงๆคือแค่เหมารถนะคะ จากเที่ยวไทยมาในเมือง พันห้าร้อย บาท จากหน้าด่านไปที่เที่ยวไทยก็คือพันกว่าบาทนะคะ แบบว่าหมดไปเลย สามพัน กว่าบาทนะคะ ก็เลยแบบว่าทุนที่เราเอ่องบที่เราเตรียมมาประมาณห้า ห้าพันกว่าบาทนะคะ ก็หมดไป สามพัน กว่าบาทนะคะ เหลืออีกนิดเดียวนี่คือแค่ค่าของกินสำหรับคืนนี้ค่าที่พักที่เช่าแล้วก็สำหรับค่ารถพรุ่งนี้ก็กลับเลยอยู่ต่อไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> เพราะว่ามาเพื่อไปงานนั้นโดยเฉพาะนะคะ แต่ไม่ไปแล้วก็มันไม่ได้เป็นอย่างที่น้องหอมคิดนะคะ มันก็คือไม่สะดวกในการที่แบบว่าไม่มีรถมีลานั่นแหละนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวมากินข้าวกันก่อนนะคะ พี่พี่ทุกคนมาดูหน่อย นี่นะคะ ดูของกินนี่คือเตรียมไว้นะคะ ว่าจะไปเช่าห้องนะคะ ว่าจะไปเช่าห้องแถวนู้นแล้วก็ไปกินกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีรถไม่มีอะไรในสะดวกอะไรเงี้ย ก็คือของกินกับข้าวทุกอย่างซื้อในงานมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คือว่ากะจะกินแล้วก็นอนนะคะ แต่คิดไปคิดมาแล้วมันยากอะสำหรับวันพรุ่งนี้เช้าที่เราจะเข้าไปในงานอีกรอบนึงมันไม่มีรถอะนะคะพี่พลมันก็เลยยากอะแล้วก็ที่เทิดไทยนะคะ หลายๆคนก็รู้จักว่าเทิดไทยทางฝั่งไทยนั้นเป็นสถานที่นะคะ เป็นเป็นที่ที่น้ำฝนคนดอยอยู่นะคะ แต่ว่าน้องหอมติดต่อไปหาน้ำฝนแล้ว น้ำฝนไม่อยู่นะคะ น้ำฝนอยู่ที่พม่าอยู่เลยนะคะ น้องหอมเลยไม่มีเพื่อน ไม่มีใครรู้จัก แล้วก็ไม่มีรถด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ เหมารถจากเทิดไทยด้านบนนะคะ ลงมาสู่ในตัวเมืองเชียงรายนะคะ แล้วก็เพิ่งมาถึงนี่แหละนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะกินข้าวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวของกินก็คือเตรียมมาหมดแล้ว วันนี้ต้องไม่ต้องออกไปไหนแล้ว ออกไปก็หมดอีกนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็นอนอย่างเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็กลับแม่สายเลยนั่นเองนะคะ มา เดี๋ยวตอนนี้เรามากินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีของกินอะไรกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าเยอะแยะมากๆเลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะกินข้าวกันนะคะ ให้น้องพลอยหอมกินข้าวก่อน คือ <laughs> ตลกจังเลย เพราะว่ามาในรอบนี้เราว่าเราหาพกงบมา ห้าพัน กว่าบาทนี่คือน่าจะพอแล้วอะไรเงี้ย ที่จริงค่าเหมารถมันก็แพงเหมือนกันเนาะ เอาจริงๆมันก็คุ้มอยู่แหละเนาะชูเรา เพราะว่าเรามาจากเอ่อเที่ยวไทยนะคะ ลงมาในตัวเมืองก็ไกลเหมือนกันนะคะ ไกลมากๆเลยนะคะ เอาไปเอากินข้าวกับหมูปิ้งลูก เอาเลย กินข้าวค่ะ เอาเลย กินเลยวันนี้หนูไม่ได้กินข้าวเลย เอา เอ่อเอาจริงๆมันก็คุ้มอยู่นะนะคะ เพราะว่าถ้านึกดีๆตอนที่สมมติว่าถ้าเราไม่มีรถถ้าเราไม่เช่ารถตรงนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ลงมาเลยก็ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่มีรถเลยนะคะ ตอนไปนี่คือไปแบบไม่คิด เพราะว่าเราอาจจะเป็นความผิดของเราด้วยแหละ เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนรอบคอบนะคะ เราก็ไม่รู้ เพราะว่าเชียงรายเราก็คิดว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบว่ามีรถมีอะไรเยอะอยู่แล้วนะคะ พอไป พอไปนี่คือแบบว่า คือข้างทางทั้งสองทางอ่ะ จะเป็นแต่ภูเขาอย่างเดียวนะคะ <laughs> แล้วก็มันไม่มีรถอ่ะ อ่า ถ้ามันมีรถมันก็โอเคแหละ แต่มันไม่มีรถนั่นแหละนะคะ มันยากตรงนี้ เอาไปหอมมากินข้าวเร็วๆลงมา และตอนนี้นาง นางเฟยหอมนะคะ นางเฟยหอมมาถึงที่เชียงรายนะคะ นางก็บอกว่าอยากจะไปเล่นบ้านบอลอีก ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมนะคะ ก็รอดูพรุ่งนี้ละกันว่าจะไปหรือไม่ไป เพราะว่าตอนนี้คือถ้าเอาตามใจน้องหอมคือไม่อยากไปแล้ว เพราะว่างบที่เรามีอ่ะมันไม่ มันเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวกลัวไม่มีตังค์กลับบ้าน <laughs> แต่เวยหอมอยากจะไปเล่นอีกนะคะ ก็รอดูก่อนเนาะว่าจะยังไงนะคะ คือตอนเนี้ยเอา เอาคืนนี้ให้รอดก่อนนะคะ โรงแรม สามร้อยห้าสิบ บาทก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ถ้าเป็นทางฝั่งเมียนมาของเรานะคะ ก็คือ ห้าร้อย นี่คือต่ำสุดแล้วนะคะ ค่าที่พักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อืม ที่นี่นะคะ ค่า เอ่อ สามร้อยห้าสิบ บาทมีพัดลมนะคะ พัดลมก็เราอยู่ได้ เพราะว่าที่ตอนที่เราอยู่ที่บ้านเราก็ใช้แต่พัดลมอย่างเดียวนะคะ นะคะ ก็ตอนนี้กินข้าวกันนะคะ อร่อยอร่อย ข้าวที่ได้มาก็คือได้จากพี่น้อง อ่า ชาวไทยใหญ่นะคะ ก็คือตอนเมื่อกี้ตอนกลางวันนะคะ น้องหอมเองไปอยู่กับป้าๆพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะ เขาก็ใจดีกันมากๆเลยนะคะ ก็ให้ข้าวเหนียวมานะคะ แล้วก็มีไก่ทอด แล้วก็มีน้ำพริกมะกอกด้วยนะคะ ที่ให้เรามาแบบฟรีๆเลยนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณป้าๆเขามากๆเลยนะคะ คนไทยใหญ่ด้วยกันเวลาเจอกันก็มีน้ำใจให้กันนั่นแหละนะคะ อืม นี่นะคะ ไก่ทอด เพราะว่าทางงานเขาแจกให้อยู่แล้วนะคะ แต่ป้าเขายังไม่ได้กินนะคะ ก็เลยเห็นว่าเรามาไกลนะคะ ก็เลยให้แบ่งให้เรากินเลยนะคะ อืม กินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าว แล้วก็กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะอาบน้ำแล้วก็นอนเลย เพราะว่าวันนี้ทั้งวันเราไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่เราพักอยู่ก็คือ อ่า โรงแรมแถวแถวขนส่งนี่แหละนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าเราตื่นเช้ามาก็ลงไปก็คือเป็นขนส่งเลยนะคะ แล้วก็มีรถรับจ้าง มีสองแถว รถเมล์นะคะ ทุกอย่างมีหมดเลยนะคะ อร่อยไหมคะพี่หวัง
อ่ะ
อร่อยค่ะ
ถ้ากินหมดนี้ก็พอละ
เอากินเยอะๆ เดี๋ยวหนูจะได้โตๆ อืม อร่อย อุ้ย มัน อร่อยไหมคะ
อ่าค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยกินเยอะๆ ถ้าอยากจะไปเที่ยวบ้านบอลจะได้กินเยอะๆ ถ้ากินไม่เยอะนี่คือไม่พาไปบ้านบอล อืม เห็นไหม <laughs> นางอยากไปบ้านบอล รอบที่แล้วหนูก็มาแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องไปแล้วก็ได้มั้ง หนูไปสองรอบแล้วไม่เหรอ อืม ไปเล่นบ้านบอลก็วันละเออสองร้อยอีก ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยไม่รู้จำไม่ได้ ชั่วโมงเดียว หืม ไปไหม จะไปอยู่เหรอ บอกบอกพี่พี่ เอฟ ซี บอกพี่ เอฟ ซี สิ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะพาพี่ๆทุกคนไปเล่นบ้านบอลกันบอกสิ หืม บอกสิ ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปนะคะ <laughs> รอลุ้นกันอีกทีนึง ตอนนี้คือไม่อยากคิดอะไรแล้ว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวอาบน้ำน่าจะนอนแล้วแหละนะคะ
พอแล้ว
โอเคค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องหอมเองก็เดี๋ยวขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแรกเราได้เข้ามาในตัวเมืองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นนะคะ ไม่ว่า จะเป็นของกินเรื่องรถเรื่องมอไซค์วินสามล้อตุ๊กๆอะไรเงี้ย เราไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้เลย เพราะว่าที่ที่เราอยู่นะคะ มันมีทั้งตลาดของกินมีเซเว่นนะคะ มีรถ อ่าที่จะอ่าพาเราส่งไปแม่สายนะคะ ก็มีทุกอย่างในในตัวเมืองเชียงรายเลยนะคะ ก็หมดห่วงได้เลยนะคะ ก็อยู่ที่นี่ก็รู้สึกว่าปลอดภัยเยอะมากๆ ตอนที่ไปอยู่ที่นู่นนะคะ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีรถด้วย แล้วเราอีกอย่างเราไม่รู้จักใครด้วยนะคะ มันก็เลยแบบว่า อยู่ต่อไม่ได้แล้วนะคะ จึงเพราะเหตุนี้จึงทำให้น้องหอมแบบว่าลงมา ในตัวเมืองกระทันหันเลยนะคะ แล้วก็เหมารถมาในราคา พันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ก็คือประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งแหละ ถ้าเรา ถ้าเราเราไม่รอบคอบซะก่อนเนาะ เพราะว่าเราอีกอย่างหนึ่ง เอาจริงๆเราก็ไม่รู้จะไปตรวจสอบหรืออะไรตรงไหนอยู่แล้วแหละนะคะ อีกอย่างนึงก็เป็นเพราะเราด้วยแหละนะคะ ยังไงก็ทำให้เรา แต่เรื่องแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ รอบหน้าถ้าเรามาเราควรที่จะเรียนรู้หรือว่าศึกษาก่อนที่จะได้มาที่นี่นะคะ ก็ควรทำอย่างนั้นก่อนนะคะ ยังไงก็ประมาณนี้แหละนะคะ ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่พูดอะไรมากแล้วนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ เราจะอยู่ต่อหรือกลับแม่สายเลยก็รอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>